อ่ะสวัสดีครับ อ่ะก็มาดูนะครับในการอ่าเปลี่ยนจอนะครับเป็น เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับตัวนี้นะฮะ เอส ยี่สิบสี่ Ultra อ่าเป็นจอในราคาประหยัดนะครับจอราคาประหยัดก็คืออ่าจะเปลี่ยนแค่จอเปล่าตัวนี้นะครับไม่ได้เปลี่ยนพร้อมยกบล็อกตัวนี้นะฮะราคาจะถูกกว่ากันเยอะนะฮะ อ่ะแบบนี้นะครับจอของที่ร้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นจอแท้นะครับเหมือนกันเลยนะฮะเรียกแบบนี้นะฮะอันจอคือแกะออกมาจากเครื่องนะฮะจอใหม่ นะครับทุกอย่างเป๊ะนะครับเหมือนกัน ไอ ซี ไอ ซี นะครับตรงกันหมดเลยเบอร์ ไอ ซี ก็ยังตรงกันเลยนะฮะเห็นไหมฮะ อ่ะอันนี้คือจอแท้ออกจากทางที่ร้านนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ อ่ะเบื้องต้นนะครับในการเช็คนะครับเราแกะแค่สองจุดออกแค่นั้นเองนะฮะ สองจุดก็คือแพร wireless นะฮะแพร wireless แล้วก็แผง ชุดลำโพงบนลำโพงลำโพงล่างนะฮะ อ่ะลำโพงล่างออกจากนั้นนะครับให้ทำการฉีกสติกเกอร์นะครับที่ผมให้ไปเนี่ยฉีกออกมา อ่ะระวังนิดนึงอันนี้จะเป็นแพรปากกานะครับเป็นแพรใส่แพรปากกา เนี่ยตรงนี้นะ อ่ะเราก็ ทำการนะครับใส่เข้าไป
ที่ฐานใส่
ที่ตัวเครื่องทำการ test ทำการลองให้เรียบร้อยนะฮะใส่เข้าไป อ่ะจังหวะนะครับในการกดตรงนี้ระวังนิดนึงนะฮะ กดกดไม่ยากครับ ดันดันข้างบนไว้นิดนึงนะฮะ มันจะลงไม่ยากนะ ง่ายๆ จับตรงนี้ด้วยนิดนึงนะฮะ วิธีการนะครับ แบตเตอรี่เอาออกก่อนนะครับอย่าลืมเอาออกนะ ตรงนี้ ใส่แพรปากกาเข้าไปนะครับดังนั้นก็ทำการใส่จอแล้วก็ทำการเปิดเทสนะฮะ แบตน่าจะยังไม่มีไฟ ลองดูนะครับว่าเขาจะถามหาแพรไวเลสด้วยหรือเปล่า
ตัวด้วยไม่เอา
โอเค ก็อาจจะบีบนิดหนึ่งแล้วก็กด on switch นะฮะ อ่ะเรียบร้อย อ่ะโอเคนะครับอันนี้ ลูกค้าไม่ได้ให้รหัสมาเนาะ
ฟ้าร้อง ตกหรอ
อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนฝาหลังแท้ด้วยนะครับ
ตกใจเลย ค่ะตื่นไปได้
โอเคลูกค้าไม่ได้ให้รหัสหน้าจอมานะครับปกติเราจะต้องลอง test ก่อนนะฮะ test ปากกา test อะไรให้เรียบร้อยนะฮะ
มันคือมันออกสนามหลวงมันจะตก
อืม
เด็กเปลี่ยนทรง
โอเค เอาเป็นว่าเรารู้ว่าเออการเปลี่ยนลักษณะเปลี่ยนประมาณนี้นะครับ เราต้อง test ก่อนแต่ลูกค้าไม่ได้ให้รหัสมา เป็นของลูกค้าจากต่างจังหวัดส่งมานะฮะเราก็ get test เบื้องต้นให้เขานะฮะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ
กระตุ้น